สวัสดีครับ โว้ว
ฮะ
หมออ้อยไหม ปันห่านหมอลำเถอะวะ
หมอไอ้เงี้ยก็หมอหน้า
เออ เธอเลยเธอเลยเลย ฮึบาดนี้ ไผเตะ
มันเจ็บ ใช่ครับ
บ่ดับดอกสับเปลือย่างเตะเนาะ
โอ้ยอย่างอยู่คนละประเทศ ปักแน่
มือบ้านเพชรตอดไง
มันตัดบ่เฮือมันเป็นสั่น
บ่ปักมันบ่ดี
เดี๋ยวบัง
บ่เสียบกระติดเนี่ยมึงเนี่ยบ่ได้เสียบ
โอ้ยเจ๋งแล้ว
ปลักมันบ่ดี
เจ้าคือบ่ซื้อมา
เอาบ่ได้
ซื้อมาแล้ว ทำไม
ไปแท้เขาแก๊สของเขา
ฮะ
เขาแก๊สมาเลย
เอาได้กันเนี่ย
เมียหน่อยมา
มีหน่อยเจ้านะ เออ
ไอ้เนี่ย
คักคัก
เอาแก๊สไหนวะ แก๊สเท่าเลย
จงข่าวแล้ว
แคทใดวะแคทใดวะสับเปลือว่าแคทใดวะ
แค่เข้า
โอ้ย แคทเฮา
เจอคุณแผนสายทุ่มหนึ่งเลย
เดี๋ยวมาซื้อเลือดไปมึงเลย
เออ เด้อเขาเอาพื้นเนี่ยเสียบอยนี่
เนี่ย
อย่าบอกอย่าบอกเพื่อนได้แต่ถ่ายคลิป
โอ้ยบ่ได้พูดพื้น
แค่ยายแดงนี่ ขึ้นต้น
โอ้
นักไปเลย ว่าได้เชื่อมแล้ว
ได้เยอะเสียง
มันคือเซเซ เรดาร์บ่ได้เด้นี่
เสียงไหน
เอาดันมาเอาเลย
สับเลือเล่นได้เล่นได้ รับตาเล่น
เนี่ยนี่ตายแล้ว
สับเดียวอ่ะย่ำเกเนี่ยคุณหนีใจ
ได้หมอออยมาใส่นี่
นี่
โอ้ยบางเบียด
เอาแล้วเจ้าใส่อิหยังกันนะ
เขาบ่ใส่มึงใส่
มึงมียังไง มึงมันบังเบียดเขาทำไหน
คู่เอาคู่เอาเลยติ
แต่ว่ากระเทยมึงจะรถไปเกี่ยวซะ
อย่างนี้ผมทำไป
บอกมาแล้ว ไม่ได้ไม่ดีเลย
เอาได้นะ มาแล้วสวัสดี
ถือหมอน้ำนี่
เชื่อมมีระดับมาก
ต้องเป่า อยู่เอาอยู่ข้าง
แดงแล้ว
เอา
ปากข้อขึ้นแล้วครับ เอ๊ะ เบิ่งโซข้อนี่โอ้ คือใส่คักเถอะ
เดี๋ยว เนี่ยที่จ่ายมาเลย อะไรผมบ้า
สับเหลอ
ตัดอยู่บอกว่า
ตัดรถ
เดี๋ยว
ยังไม่เว้ย
บ่แม่นมันเสียนี่บ่วะ
ยับถอยหลังนี่พอดีอยู่เลยได้อยู่เลยฮะ
มาไหน
ไป
ข้าวฝ่าย
ท้องมันไก่โพดมัน
หนึ่งเลย
เดี๋ยว
เสียดายเลยกู
เฮ้ย
แต่ตอนนี้มันก็ได้แล้วเพราะว่าพี่มันได้แล้วนะแต่ว่าจะไว้นานบ่
ไปนะ
เช็ด
พี่อยู่หนาวลูกนะ
อ๋อถ้ามันได้แบบนี้เอาแบบนี้เอาขึ้นไปอีกซะ
ฮะ
อีกเอเอาขึ้นไป
เอามึงเร่งระดับหมอน้ำเลยไหม
เอา
เร่งให้ระดับหมอน้ำเลยเดี๋ยววะ
เส้น
ถ้าน้ำมันเหลือบ่
เส้นรู้มาหนาวนะ
บ่ได้ได้อยู่ถ้าบินอยู่กลาง บินอยู่กลางได้อยู่
เฮ็ดสายพานบิดเลยแหล้ว
คือว่าบ่อยากตัดนะภาพมัน
เดี๋ยว
ตัดเนาะ
มันได้บ่
มันก็ได้อยู่เนี่ยเนาะ
แต่พัดลมไปกับพัดลมไปกลางบ่ได้ได้กับพัดลมไปเขาว่ากับยินไปนาได้อยู่กับต้นนี้นะ
บ่พลินไว้กลางได้อยู่
มันก็เส้นยัดเขาว่ามันมาเสมอกันแล้วเนาะใช่ไหม
มันต้องตัด
เอาตัดตัดตัดเอานานตัดตัดไปข้ามมันด้วยนะ
เอาตัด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 
ลงล่างนี่ก็ได้
เอาเดี๋ยวตัดเลย
ไปบางแท่งเอาเลย เต็มเล่นมาดูข้างใน
แก๊สอย่างเดียวสับเปลือยันใบบาง
เออไม่บาง
ผีบ่ยานได้ยันใบบางไง
แต่ดีว่าอยู่ไปบางยืนยิ้มเลย
ไม่อยากให้บาง
ยังไม่อยากไปบาง
ผีบ่ยานยันใบบางเนาะ
แกใส่หอยหลายเที่ยว
เนี่ยเขาคู่มือคู่มือไม่หลับ
เออ
โอ้โหไม่หลับด้วยแล้ว
เป็นเล็กเป็น
ส่วนเด้ใส่แต่หม้อน้ำเด้เดี๋ยวนี้
เนื้อเป็นเล็กบางบาง
นี่ครับ ฉากเนี่ย รถผมเคยเป็น <coughs> เขาใส่มาหนาจังซี่ล่ะครับบัดทีนี้ มันชิดท้อง มันชิดโพด ทีนี้ เวลาเขามันเขายากครับ ผมได้เอาไอ้หยังนะพาดมาเลาะออก
ซึ่งเขาได้แต้มบ่แต้มตัวนี้ก็แต้มบ่
โหล ไปไหน ไม่ได้อยู่บ้าน
โทรหาน้องแคทบ่
ไปนานแล้วบ่
เบิ่ง สี
เราไปอยู่บ้าน
ทอ
ชาวบ้าน
เข้าเสียดมครับ
ให้ใช่
เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ผมก็ลืมชื่อ
ไม่เจ็ดเจ็ดมาลาด เออ นี่นะ
ตัดอีกแล้วรถไฟ
ตัด
นี่จะตัดกับตัดอย่างนี้
อันเนี้ย เอายับลงดิ
เฮ็ดงานไม่ได้กับตัด
คือไงเนาะ
เอาที่ล้างเนี่ยเรา
ต้องขยับมาเสมอนะ
เอาเขา ออกห่วงแล้วดิ
ตามมัน
เขาสิเกี่ยวเขานะ
โอ้สิเกี่ยวโอ้ <laughs> สิเกี่ยวเขานัก
ไม่น้อยใหญ่เลย
เขาเม็ดน้อย
ลงน้องเขาดิน
<laughs>
โยกเงี้ยโอ้กัดที่ปาก
ติดต่อจากของหน้าเขานักไว้เด้อ
เอาไปวันนี้เลยเว้ย เดี๋ยวมานำว่าได้กระเทียม
เอา เท่านี้แหละ
เอามันคือหล่นไปทางนี้ อันนี้มันบ่เสมอบ่
ทาง
ไป
ต้องขยับมาข้างหน้า
ย้ำมาพี่อีก
ไม่ได้ข้างหลังนะไม่ได้ขางเดียว
มีบ่คนนะ
อีก
น้อยน้อย
โอ้ยบ่เจ็บบ่เจ็บ
เอาไป
เลือดเลือดเลือด
เล่นเงี้ย
เกิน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 
เดี๋ยวเขามาละเอา
เอาพอแล้วมั้งดูสิ
เอา
จัดรถ
ดูสีหีตรง
ตามอย่างเดียว
ยังไม่ได้กัน
มันลงไปทางหลังแห้งเลยเอาแต้มหนาไปกันเดี๋ยวมันจะ
เอาแต้มก่อน
แต่มุ่งนอกเลย
นี่เอาจะเลเซอร์วัดได้เลย
เดือดเลย
จะค่อยมีระดับ
เจ็บเมื่อกี้นะ แต้มหนาไว้กันนะ
มันตรงไปตรงกันไปเลย
เลยเมื่อกี้
ยังมันกลมไปทางหลังอยู่ เอามาหนามาหนา
ไม่หล่นหลัง
น้องนานอยู่
แห้งพุด
แค่กด
ไหนบ่
คือบอลเสมอว่ะ
นั่น เออเดี๋ยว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 
เอาขาขานี่ออกไปทั้งคุณอีก
เอ้ย
ข้างหน้ามันบิดเออ
เอา
ก็บอก
ได้ได้ได้
ก็บอก
ได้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  <laughs> บอกเชื่อมกันใส่ได้แล้วดิ
หัวหัวหัว
เขาคนมา
นั่นละมองมันละ
เออ
เดี๋ยวมันบิดยังไง
ไปแล้วไปแล้วเอาหน่อย
เออมันไปขึ้นว่ะ
โอ้ไปแล้ว
แต่ข้างหน้า
เจ็บบ้านเจ็บหมด
เดใส่หมอออยจากบาทได้หน้าวะ ไปแล้วไปแล้วมันยืนเล็ง
ตายเล็กเลย
ได้ได้
เอาตายเล่นไงเนี่ยได้ตาย
ซ้ายตาอยากมอง
โอเคครับผม พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ